คนเราจะดีจะชั่วมาขนาดไหนเมื่อวานเนี้ยแต่วันนี้ถ้าเขาทำความดีเป็นคนดีขึ้นมา นั่นแหละเรียกว่า เป็นมงคลต่อตัวเขาต่อสังคม เราอย่าเอาประวัติเมื่อวานเมื่ออดีตมาพูดเลยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกในโลกนี้ มีแต่คนโง่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ ทุกคนชั่วมาหมดเคยทำผิดพลาดมาหมดแล้วโบราณก็จะบอกว่าผิดเป็นครูเหรอ หรือหลวงตาพูดเรื่อยๆว่า ต้นตรงปลายคดกับต้นคดและปลายตรงอันไหนน่าสรรเสริญกว่ากัน ต้นคดแต่ปลายตรงเนี่ยน่าสรรเสริญมาก คือคนแก้ไขตัวเองเพื่อจะพัฒนาตัวเองเป็นคนดีแก่สังคม ศาสนาพุทธเป็นศาสนาไม่แต่องคุลิมานเห็นไหม ฆ่าคนมาเป็นเกือบพันน่ะ เป็นพระอรหันต์เฉยเลย